เออกว่าจะหาแสงได้อะ
เละ ไม่ได้สลัดโลขม้วนเลยไม่กินอายจังเลยอ่ะ
ได้แล้วนะ
น้องนุชลาดเลยน้องนุชบอกว่าอายกว่า น้องนุชบอกอย่ามาเห็นกูนะ
มาอีกแล้ว เจอกันได้อาทิตย์ละ 5 ครั้งเลยูเนี่ย
ด ไอ้นี่ดิดูคอมเมนต์ดิ
เออส่งความไว้ก่อน
ก็เพราะอย่างคนนี้มาไง
นี่ ไปฝึกวิชามวยไทยมา
เออ
ไม่ได้บอกเมื่อวานไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นไม่ได้ลดได้ลดอะไรเลยจะลดความอ้วนก็
ตี 2ยังกินอ่ะ
เฮ้ยก็กะว่าวันนี้จะลดไงแต่คือไม่รู้ไงว่า สภาพนี้
รู้ว่าน้องๆมาทักทายกันเลยหรือยัง
ปกติไม่ค่อยชอบนะชาเขียวแต่อร่อย มันไม่เยอะไปใช่ป่ะมันแบบว่ามันหอมหอมใช่ไหม
ชอบอ่ะ
โอ้โห
ขึ้นใจใช่ไหม
แป๊บเดียวเองเป็นประสบการณ์กันหมดแล้ว
อร่อย
อันนี้ก็อร่อยเนี่ยแต่ไม่ออกหวานๆไม่เอาแบบ
ชิมอันนี้อย่างเดียวอร่อย
น้องนิชบนบอกมาเปล่า
มะม่วง
ไม่ใช่กินตรงชาเขียวมันอ่ะ
ใกล้ไอ้ตุ๊กไก่นี่ให้แล้วเหลือเดี๋ยวของโซดามา
กินไปแล้ว
รูดซิปกางเกงด้วยเพื่อลากางเกงไม่ใช่รูดขึ้น
ไม่ในรูป
ทำไมเขาบอกให้มาล่ะเขาบอกให้รูดซิปด้วยครับ
แซวในรูปเปล่า
ไม่ใช่เขา
รูปไหนล่ะ
บอกให้รูดลงไม่ให้รูดขึ้น
ไหนอ่ะมีเหรอ
มันรูดขึ้นแล้วไงเขาให้รูด
ก็นี่ไงมึงกูตกใจหมดเลย
หนูก็ไม่ค่อยชอบมะม่วงนะแต่มะม่วงนี่อร่อย
เออ
อ้วนมากตอนนี้อ้วนแบบกางเกงซิปแตกไปแล้วหนึ่งตัวเมื่อเช้า
ไม่ได้ออกกำลังกายมา2 วัน
ว่าใหม่ในวันเดือนนองเมื่อวันเดือนน้องมาลองยินดี
เพลงเนาะ เพลง
อย่าร้องแทรกเวลาพี่ร้อง
ตอนนี้อยู่ที่อยุธยานะเพราะทุกต่ายจะมากินร้านตะทุย
ไอ้วันนี้จะลองกินไอ้นี่ด้วยอ่ะผู้กองอะไรนะ
แล้วก็โยเกิร์ต ต้มยำผู้กองอ่ะอร่อย
เออเดี๋ยวจะลอง แล้วก็หมูกรอบ
ถ้าสั่งผู้กองมาไม่ต้องสั่งต้มยำกุ้งนะ
เอ๊ะหมูกรอบผัดพริกแกง
ต้มยำ
อันนี้อายอันนี้อายอันนี้อาย มันมาแบบสดสด หมูกรอบแบบแผ่วอร่อยมาก
โดนใช้เบลโยเกิร์ต
ใช้ไปเอาโยเกิร์ต เพื่อสั่งโยเกิร์ตไว้ ใช้ไปเอาโยเกิร์ตเข้าเมืองแล้วเป็นไงพูด
ผ่าลงแล้ว
ร้านปิดด้วยนะ
เอาเขาไม่ขายเลยนี้ไม่อ่ะมึงพูดสิว่าเข้าเมืองเป็นไง
โอ้โห
วันนี้ใครอยู่อยุธยาบ้างเนี่ย
ใครอยู่อยุธยานี่มีความสุขอะรถติดสุด
ใครมาเล่นน้ำที่อยุธยาเพราะรัฐบอกว่าเข้าไปเอาโยเกิร์ตให้โซดาขยับไม่ได้เลย
ๆล่อไปชั่วโมงครึ่ง
ไม่ให้โซดาเข้าโอ้โหแขน เห็นตัวเองแล้วกลัวเลยถึงขั้นระเบิดอ้วนมากอย่าทักฉันกลัวจะบอกว่าไอ้รัฐบอกว่าเข้าไปแล้วขยับไม่ได้เลยให้โซดาไม่ต้องออกมา
แล้ว
ที่รัฐ
โซดาไปเล่นแป้งมาตั้งแต่ตอน
มันร้อนกูทาแป้งมากูคัน
มาแล้ว
มาแล้ว
ตัวนี้ เอาไว้ตรงโซดาเลยเพราะว่า
ของโซดาไม่กินมะม่วง
นางไม่กินมะม่วง
อ้วนมากจริงโอ้โหแม่งอ้วนอ่ะ
ถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ถ่ายสวยอ่ะ
ถักเปียหน้าเด็กไปอีกพี่โซ
ผมตั้งแต่น้องนุชเนี่ยคือตอนนี้ตอนแรกกะว่า มัน
น้องนุชถามทำไมคนมาทักเปียเต็มไปหมด
ใช่ก็บอกว่ายังบอกอยู่ว่านุชเดี๋ยวน้องนุชไอ้นี่พี่ด้วยนะ
ถ่ายรูปกับพี่รัฐได้ไหม
ได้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 
เหมือนกับว่าไอ้นี่พี่ด้วย
ไม่ต้องถ่ายรูปกันนะ4 คนมา
อ๋อเซลฟี่เหรอ ก็อ้วนอืดอ่านมาก
เอาแนวนอนดีกว่า
มันเห็นตุ๊กตายมาถามกูถาม
ยังไม่เห็น เฮ้ยโคตรเท่เลยอ่ะ ผู้หญิงรุมล้อม ทุกคนมองตรงนี้นะ
เอาเหรอ
หนึ่งสอง
อีกรูปได้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง
เอ้า มันชอบถ่ายตอนแบบเผลอ
มีพี่เมาคนเดียว
ๆว้าว
อุ้ยมันเป็นเกล็ดแห้งๆด้วยอ่ะ
ว้าว
บ้านใหม่ในวันยินยอมเมื่อวันเนี้ย
หอม หอมตะเกียว
กับการกิน โซดาว่ารสชาติเป็นไงผู้เชี่ยวชาญ
ใช้ได้เลยนะ
เออชาเขียวมันหอมนะ
คือเอ้ยลืมบอกว่าที่ไหนที่นี่คือโลตัสอยุธยาค่ะเพราะว่าน้องนุชบอกว่าเห็นร้านเปิดบิงซูเปิดใหม่ประมาณ 2-3 ร้านเมื่อวานนี้แล้วพอดีมามันดึกแล้วก็เหลืออยู่ประมาณร้านนี้แหละแล้วก็รีบสั่งนะเขาจะปิดแล้วโอ้โหวิ
ขอปิดออเดอร์สองทุ่มสี่ห้า
ปครีม
ที่รัฐมาถามแม่ไว้ก่อนเลย
มะม่วงอร่อยอ่ะ
คือว่า จริงๆจะเข้าไปกินในเมืองแต่ว่า
เนาะอร่อยไม่เคยกินมะม่วงเลยนะไม่ชอบแต่อร่อย
แต่มา
หนูไม่ชอบมะม่วงเลยนะ
อืม
หนูกินเพราะหนูหิวอ่ะ
แต่มะม่วงกวนเนี่ยกินทุกวันอ่ะ
นี่ จะบอกว่า จะเข้าไปกินในเมืองแต่ว่าในเมืองอ่ะ เนี่ยไปติดเป็นประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เลยไม่เอาดีกว่า
ราดนมป่ะ
ก็เลยกะว่าลาดเลยแต่ว่าเดี๋ยวกินในนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปกินตะทุยตะทุยเปิดแน่นอนน้องนุชลาดเลย
เปิด
ตะทุยเปิดเหรอแน่นอนใช่ไหม
สวัสดีพี่ตุ๊กต่ายพี่รัฐพี่นุช
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ลูกพี่
สวัสดีค่ะ
วันดีลูกพี่ด้วยนะ
ค้นหาเหรอ
ให้รู้ได้ไงอ่ะ
ก็เรียกลูกพี่ไง
อ๋อมีคนเดียวเหรอลูกพี่เนี่ย
ไม่ก็มีแต่
อืม
ยังเรียกอยู่ไง
ถั่วแดงอะไรอ่ะ
โซดานี่ก็เยี่ยมเลยนะใส่ใจทุกรายละเอียด
ไหนลองชิมดิ
อ้าวแฟนคลับคนไหน
อ้าว
อ่านทุกคอมเมนต์อ่ะ
ใช่
ไม่ใช่คน
ตอบทุกไอ้นี่ด้วย
เอานี้เอาออกไหมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะถล่มแล้วเราค่อยไปตักกินเอามันเอามาไว้ตรงเนี้ย ไปเพราะกับคนไหนเม้นบ่อยๆเหมือนกับที่จะพิมพ์ว่าเหมือนกับว่าเฮลโหลหัวใจรักรัวๆน้องเวฟนนอะไรบางอย่างที่แบบ
กลับอยุธยาเดี๋ยวหนูจะตามไป
ถ้าบอกลายอะค่ะ
บอกไลน์ก็มีคนเดียวที่ขายของและไลน์ของตัวเองเท่านั้นนะถ้าแนนซี่ปุ๊บโลโก้อยู่ตรงนี้ก็แกล้งทำเป็นอ๋อไม่ให้เห็นไม่ให้เห็นเดี๋ยวคนไม่ซื้อ
เดี๋ยว ไม่เห็นวันนั้นไปดึงโลโก้เขาทิ้งด้วยจำได้ไหม
ทุเรศมากลอกด้วยเว้ย
ใคร
ตลกอ่ะ
รู้เหรอ
มึงอ่ะ
แต่
เดี๋ยวไม่แต่ไม่ดี
เฮ้ยถั่วอร่อยอ่ะ
ก็มันเป็นถั่วของเหมือนถั่วของญี่ปุ่นพวกอะไรเงี้ย
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมหนูไม่เคย
อันนี้คือเม็ดทำมาเลี้ยงไง
ไม่เหมือนถั่วไทย ทำมาเรียงคืออะไรวะเฮ้ย
ตัวเห็นอันนี้นึกถึงอะไร เมื่อกี้
โซดาโซดาร้านนั้นอ่ะ
เม็ดอะไร
ตัวไปเล่นมาเมื่อกี้
เฮ้ยเตงเขาจะกินไม่ลงนะเว้ย
ไม่เหมือนลูกแกง
ร้านนั้นที่เรา
กูยิ่งอ่อนลุกอยู่เลย
หลงทางไปกินอ่ะ ที่มีเค้กสองชิ้นที่อร่อยเยอะๆอ่ะชื่ออะไร
หน้ามนหวาน
อ๋อจะได้ไม่ไปอีก
หน้ามันหวาน
เอา
สุดยอดจริงๆอร่อย
หน้าหมดร้านสวย พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยมันอ่ะอ่านก็ไม่อ่าน
ที่รัฐไหนบอกว่า
อืม
ได้ไปกินบิงซูที่บางแสนไง
อร่อยมากเลยอ่ะ
ร้านปิดไม่ใช่เหรอ
อร่อยไหมชื่นใจไหมพี่โซผมตรงนี้สวยค่ะ
ยุ่งแบบโคตรอะตรงเนี้ยจริงๆอะพี่
ใครถักให้อ่ะโตสวยจัง ใช้ได้เลย
ตรงเนี้ย
หนูเห็นอะไรเมื่อคืนแล้วหนูก็คิดว่าสวยแล้วหนูก็บอกหนูก็นึกพี่โซเราไหมใครถัก
ไอ้บ้า
เพราะหนูคิดว่าแก่แล้วไง
บ้า มึงหนักเองเอง
จำไม่ได้
แล้วไม่จักมัดผมเนี่ยในหน้าจะรู้จักกันมาเยอะแยะ ตบไป
อย่างน่าจะนิดเดียวเองนะ
มัดผม
อ๋อ
อ๋อ
เสื้อผ้าอย่างไปต่างโป๊ะ
พี่โซดาอยู่ที่ไหนคะ
เอาแม่
อร่อยไหมบี
พี่สุดาอะไรนี่อะไรนะ
พี่โซดาอยู่ที่ไหน
อยู่โลตัสอยุธยาค่ะ
อร่อยไหมบี
และเดี๋ยวจะไปกิน ปลาทุยนี่คุณนายเขาอยากกินเขาจะมาเอาโยเกิร์ต
น้องโซดาแต่เบ๊บอกว่า
โดนปล้นโดนปล้น
เจ๊ นอนยังไงอะ
นอนนี่ก่อนนะ
ผมยังสวยอยู่เลย
ไม่นอนไง
เฮ้ย
นอน พี่ดา
เออว่ะไม่นอนจริงว่ะเฮ้ย คือจะลดความอ้วนลดไม่ได้เว้ยจริงๆเนี่ยวันนี้จะลดแต่เผอิญว่า
พี่โซดา
ไม่วันนี้พี่อะกะว่าจะมาซื้อโยเกิร์ต
แล้วอ่านให้
เอาไว้
ต่อ
กินเวลาลดความอ้วน คุณนายอยากกินตอนแรก
คิดถึงพี่โซดา
เริ่มต้นก่อนเลยอยากกินเขียวไก่กาอีกแล้วบอกเออเดี๋ยวไปกัน
อร่อยเหรอเห็นไปหลาย
เอออร่อยบอกเดี๋ยวไปกันแล้วกูก็แบบ
ไว้ไปกัน
พรุ่งนี้ไปเที่ยวไหน
ไปพรุ่งนี้ไป
ไม่ไปแล้วพรุ่งนี้ไม่ได้จริงๆพรุ่งนี้แบบต้องลดแล้วมันอ้วนมากแล้ว
อีกคะ
เขาบอกว่า เขาพูดอะไร
อันนี้ชื่อร้านอะไร
ฉันไม่อ่านอ่ะ อ๋อเขาบอกว่า
ซิมเพิล
ร้านขนมปังฝรั่งเศสชื่อร้านอะไรที่
ที่มีขนมปังยาวๆแบบฝรั่งเศส
เจไปซื้ออ่ะ
บาเกต
ลาบาเก็ตปะ
เขาถาม
ที่นี่เหรอ
ไม่ที่
อ๋อที่ตรงอุ้ยชื่ออะไรวะอันนี้เหรออันนี้ชื่ออะไรวะ
บางปะอิน
น่ารักจังค่ะพี่โซดาพี่ต่าย
นี่เฮ้ยนี่ นี่ร้านนี้ สาวๆก็นั่งกันอยู่แค่เนี้ย3 คน เอ้ยจะบอกว่าคือตอนแรกจะแค่มาซื้อโยเกิร์ตไว้กินเวลาลดความอ้วนลูกตายบอกอยากกินมั่งฉันก็บอกเขามาไหมล่ะ เห็นกำลังเครียด บอกมาไหม แล้วก็ยังไงไม่รู้สุดท้ายแล้ว อยากกินอันหุยอยากกินนั่นอยากกินนี่ ถ้ามันมาเนี่ยกูไม่ได้ลดละ
โลตัสอยุธยาครับน้องพิมพ์ที่นี่โลตัสอยุธยาครับ
แล้วสุดท้ายกูก็ไม่ได้ลดจริงๆกินแรงมาก
ไอติมอร่อย
เออว่ะโอเคเต็มเลยอะ
มันนมอ่ะ
เออว่ะเราค่อยลดอันนี้แรงกว่ากูตอนแรกกูบอกว่าเขาจะลดความอ้วนแล้ว
บีบอกจะลดกินอีกแล้วกินอีกแล้วเย่เย่
มันบอกให้ลดวันจันทร์มันแรงมากบอกพอไหมพอไหม
บีกินอะไรคะอ๋อบีกินบิงซูค่ะ
ซิปแตกไป 1ตัว รอเครื่องมีซูฉันมาก่อนนะ
ไอติมอร่อย
มีโอริโอนี้
อันนี้โอริโอ
เอ๊โซดากินกับใครบ้างอ๋อมีพี่รัฐพี่นุชครับทุกคนแล้วก็ตุ๊กต่ายครับ
นี่ไง ส่วนแนนซี่แล้วแต่แนนซี่กรุงเทพถามมันว่ามึงอยู่ไหนอะ
ไม่บอกว่าพี่ได้รับมาด้วย
กะว่าถ้า ไม่ใช่ก็บอกมาว่าถ้ามึงจะมาลูกตายอยู่กรุงเทพไม่ได้มันจะ เราไปแบบไม่รู้พรุ่งนี้อะนะมันเย็นๆชื่นใจมันไม่เลี่ยนมากเลยนะ
หอมด้วย
ใครอยู่อยุธยาก็ดีว่ะมันเป็นแบรนด์แปลกมันไม่ใช่แบรนด์พวกแบบซอบิงอะไรอย่างเงี้ย
มือแล้วทันที
บางทีเราก็อยากแบบว่าเฮ้ยจริงๆมันมีหลายอย่างนะเนาะ
ดูพี่รัฐทำ
โซดาอันนี้ที่ตักมาลบมือตุ๊กต่าย
ขอบคุณมากเลยดูทำดิ
ขอโทษนะตุ๊กต่ายไปล้างก่อนปะ แป๊บเดียว
อันนี้แต่กำลัง
แต่กำลังแล้วนี่หว่า
เดินไปแล้วก็กินไป
เออกลับมาหมด
ถั่วแบบก็จะเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยเห็นไหม
เม็ดดำๆนั่นคืออะไรคะมีน้องถาม
ถั่วแดง
ถั่วแดงมันเหมือนแบบ ของญี่ปุ่นจะเม็ดอย่างเงี้ยเหมือนเคยรีวิวตอนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นอ่ะเม็ดแต่เม็ดใหญ่สวยกว่านี้หน่อย
ไอ้มดแดงสีเข้มมาอีกแล้วโซดา
หน่อยนะ
ไอ้มดแดงสีเข้ม
ร้องเพลงฟังหน่อย
เดี๋ยวร้านสอง
ตะกี้นางก็ร้องอยู่
เดี๋ยวร้านที่สอง
น้องไหมนะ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 
แต่เรา <laughs> วันนั้นร้องเพลงในรถตู้น้องๆชอบใหญ่เลยอ่ะ
นี่
ใครบอก
ตอนที่พี่รัฐหงุดหงิดอ่ะพี่รัฐชอบ
พูดเอง
พี่รักชอบ
พูดเอง
ไว้ไปอีกนะบางแสน อืมเห็นแบบโหงานจัดเต็มมาก
อยาก อร่อยอ่ะร้านนั้นอะอยากกินอีกอะไอ้ยำ
ร้านไหนวะ
ป้าริวเหรอ
อะไรพวกไข่คู่
ป้าหลิวอ่ะ
อืมเราชอบคุย
เออ
อร่อย
เลยเนี่ย
เดินเคยไปไหม
อืม
อ๋อ
น้องถามว่าแล้วร้านกาแฟล่ะครับรออยู่นะ
น่าสั่ง
ร้านกาแฟคืออะไรวะ
จันน้องจัน
อยาก รู้งี้วันนั้นสั่งอีกจาน
จันมิน เฮ้ยพี่จ๋าค่ะพี่จ๋าเห็นพี่จ๋าพี่จ๋าจะได้อยากสั่งมะม่วงกับสตรอเบอรี่อะค่ะ ออโต้ชอบมะม่วงพี่โบชอบสตรอเบอรี่
อ่าครับ
ไอ้นุ้ยก็ชอบมะม่วงไอ้นี่บอกมะม่วงอร่อย พี่จ๋าพี่จ๋าพี่อยากพอดีจะทักไปลืมเลย อย่าดูแขนนะลำบึกไปก็เท่านั้นไม่เห็นเป็นคนไม่รู้ตัวนะเว้ย อ้วนมากแต่แต่งตัวไม่เคยยอมคือแบบนึกออกไหมคนเขาอ้วนเขาจะต้องแบบ แขนยาวปิด
อืม
กูอ้วนแล้วไงล่ะเกาะอก <laughs> พี่ดา
แล้วมองมองคือ อ้วนตรงไหน
กำลังดูว่าอ้วนตรงไหน
มึงอย่าวันนั้นกูหามึงบอกว่าอย่างนั้นเลยอ้วนมากจริง วันนี้มันจะอ้วนน้อยเพราะอะไร
อ่ะอันนี้ต้องอ่านครับอันนี้ต้องอ่าน น้องนุชน่ารักครับ
ออกไหม
อันนี้ก็ต้องอ่านพี่ลูกต่ายเซ็กซี่จังค่ะใส่ชุ
แน่ไหนดูดมเนี่ยเอาไม่ใช่
เออวันนี้ใส่ชุดเรียบร้อย
ดมิดชิดไปหน่อยนะคะ
มึงพูดเองไอ้คำพูดแบบเนี้ยจังๆอย่างเงี้ยมีมึงคนเดียว
พี่บีมาไม่ทันหลายวันเลยคิดถึงนะครับ
โอ้โหเมื่อวานนะ เอ้ยไม่ใช่วันก่อนเนาะที่เต็ม
น้องเชอรี่ซอ
เชอรี่อ๋ออยู่เชียงใหม่ เชอรี่
ได้เบอร์ค่ะน้องบอกได้เบอร์ค่ะที่จะสั่งอะไรเมื่อกี้น้องบอกได้เบอร์ค่ะ
มา พี่จ๋า พี่จ๋า
เอาพี่จ๋าก็หน้าเขาเด็กเหมือนน้องเลยอ่ะ
นี่
นี
กูหนึ่งน่ารักมาก
่จะกินมะม่วง
เฮ้ยมึงไอ้ก็หลายเจอนะ
ดูหน้าพี่จ๋านึกว่าอายุ 24อ่ะตอนแรก
สวยมากนะสวยมาก
นึกว่า 23
อ่ะเป็นคนอวบที่แบบ
ใช่หน้าสวยหน้าสวยมาก
สวยหน้าสวยมากจริง
พี่จ๋าอายุ23หรือ22อ่ะดูดีๆอ่ะ
แบบจริงสวยจริง
จะกินมะม่วงฟรีใช่ไหม ไม่กินไม่กินมะม่วงไม่ละ
พี่นุชน่ารักอีกแล้วครับ
อายไอ้นู้นมันอายแต่เข้าใจความอายของคนนะ เวลาที่ไม่แต่งอย่ามาถ่ายกูโกรธมากเลยอะ ขนาดนี้กูแต่งแล้วกูยังโกรธตัวกูเองเลย เพราะกูอ้วนขนาดนี้
นี่ตอนแต่งมาในนี่ยังโกรธโซดาเลย
ตอนแรกอ่ะ
ไม่สวยเหรอ
กะ
ไหม
สวย
มาเอาโยเกิร์ต
อ้วนไหม
ล้อเล่นสวย
แล้วก็กลับไปบ้านไปรอแล้วก็เปลี่ยน
อุ้ยดูดิซิปแบบสะลุลงตลอดเวลา
เข้าบ้านไม่ได้เลย
น้องหญิงซี่
รถติด
อ๋อ
พี่รัฐแอบไปสาดน้ำสาวๆหรือยังครับอ๋อเดี๋ยวจะสาดโซดาก่อนครับ
อีห่า
ตัวหมูน่ารัก
รัฐอยากได้อะไรล่ะครับเดี๋ยวพี่จัดให้อ๋อ
โอริโออะไรอ่ะ
อยากได้มะม่วงครับพี่
ซื้อจากไหนมันไม่ใช่โอริโอไอโอริโอใน 5 บาทใช่ไหม
ใช่ใช่เนาะ ไม่มั่นใจอ่ะแบบ
แต่ว่ามันอร่อย
ตุ้มหูน่ารักจังน้องนุชน้องนุช
มีลูกสีเลย
น้องนุชเหมือนกัน
มีลูกสีจริงๆเพราะว่าแต่เบียร์แม่งแบบเต็มให้หมด
แต่เขาชอบตัวใส่สีขาวกับสีเทา
เขา
แล้วน้องๆของไม่เป็นสงกรานต์เหรอ
ใครอยู่อยุธยามั่งอ่ะข้างในเป็นไงมั่ง
เออรายงานมาหน่อยสิ
รายงานมาหน่อยเพราะว่ารัฐบอกว่าเข้าไปแล้วแบบออกเกือบไม่ได้
เออ ฮักนิดหน่อยเขาเรียกว่าฮักจริงปี
เดี๋ยวไปกินร้านตะทุย
เพลงอะไรอ่ะเออเพลงนี้ชอบอะไร
อืมอยากกินแล้วอ่ะ
อยากกินเลย
ชื่นใจอ่ะเฮ้ย เฮ้ย แล้วเกิดจบจากตะทุยไปไหนต่อไหม ต้องดูเวลาเนาะแต่เข้าเมืองไม่ได้อยู่แล้วนี่
อะไรก็ได้ที่ไม่เปียกอ่ะพ่อเพิ่งล้างรถ
โอ๊ยเปียกไม่ไหวเหมือนกัน
แล้วพ่อล้างรถช่วงสงกรานต์โคตรเซ็ง
ดูขนดิ
ตั้งหูตะมุตะมิมากเลย
เฮ้ยรัฐ ข้างในเมืองที่เขารถติดที่ว่ามึงเลื่อนไม่ได้ชั่วโมงนึงอ่ะมันติดอะไรมันติดคนไปเล่นน้ำสงกรานต์หรือมีงาน
มันหยุด รถปิกอัพหยุดสาดกับไอ้พวกข้างถนน
เขาเล่นตามทาง
อืม
แต่ว่าไม่เดินกันน่ะ
อ๋อเพราะว่ามันดึกแล้วสุดแล้วก็เอ๊ะ
เออนึกออกแล้ว
รับผิดถนน
มันมีงานหรือเปล่า
แล้วเข้าไปเคลียร์ไม่ได้ด้วยนะ แต่ละคนโหดนะ
ใครจะไปเคลียร์ล่ะเขาก็มาสนุกสนานกัน
อืม
จะไปเคลียร์เขาอีก
ให้จะคุยไหมล่ะ
ฮะ
ให้จะคุยไปเคลียร์
เออเออ
กลัวคุยกลัวตะคุยจะโดนเคลียร์ดิ
อืม อุ้ยใช่
ร้านอาหารทะเลวันนั้นชื่อร้านอะไรอร่อย
ป้าริ้วอะไร
อ๋อแม่หลิว
ที่เราไปกินกันอ่ะ เนี่ย
แม่หลิวอืมอ๋อ
โอ้ยอยากไปอ่ะ
กุ้งที่เราไปกินล่าสุดเมื่ออ่ะน้องถาม
อยากไปอยากไป
ไปอีกเมื่อไหร่
ไป
อร่อย
ร้านไหน
อีกเมื่อไหร่ไปอีกเมื่อไหร่
บาง
แป๊บเดียว
ร้าน
แสน
เองอ่ะไม่ไกลเลยอ่ะ
ไหนบางแสนไอ้นี่ไม่ได้ไปก็ชี้เลยงงแม่หลิว
ไปอีกเมื่อไหร่หนูถามหนูจะไปจริง
ไม่ไปแน่
ไปแน่มันอร่อยจริงนะ
เมื่อไหร่ดัง
ไปไปเพราะไม่ไปเช้าเย็นกลับได้อยู่แล้วนี่
มันไม่ไกลเลยเนอะ
เนี่ยต้องยอมเนี่ยแวบๆไปก่อน
น้องตุ๊กตาจำพี่จ๋าได้ด้วยเก่งๆค่ะ
จำได้สวยมาก
จำได้ไม่จ๋า
รู้สึกว่าจะมีคนชอบเต้าหู้โซดามากเลยอ่ะเม้นมาเยอะมาก
ไม่หรอกมันฟุ้งฟิ้งน่ารักไงจริงๆเนี่ย มันเอามาใส่แบบให้มันสดใสเหมือนมาสงกรานต์จริงๆอ่ะอืม
ทรงผมนี้เข้ากับบีมากค่ะ น้อง
อืม
มาไม้หนูทำ
นุชถักให้เหรอคะเขาถามวันนั้นที่โซดาบอกแต่รอบนี้ใครถัก
ใช่ กูว่าน้องนุชต้องมาอยู่กับกูแล้ว
เป็นช่างประจำตัว
พี่ ช่าง
เอ้ยเอามึงถือนี่กูเมื่อยมือเออ
ทำไมต้องไปบอก
กินบ้างดิ
เฮ้ยหนูส่องหน้าตัวเองเลย
จริงปิงจางปางแจ้งแปงโจงโปง
เออร้องเพลงไปก่อนนะ
ร้องเพลงนี้อยากฟัง
ร้องไปก่อนร้องไปก่อนกินก่อน
ไม่เคยได้ยินนานแล้วค่ะ
นะ
ร้องไปก่อน
ฝนธนสุนทรครับจะร้องให้ฟังครับ
หันหน้าทางพี่ดิ
ฮักนิดหน่อยเขาเรียกว่า
ตรงหน้าพี่ด้วย
หน้าพี่แดงหน้าพี่แบบไปกิน
นั่นแหละหล่อไปกินอะไรมา
หน้าพี่ไปกินนั่นมา
เอาวันนี้อ่านให้เอาอ่านจริงแปลงไปอะไร
มึงหล่อๆเลย กูอ่านเองมึงเอาร้องมา น่ารักทุกคนพี่บีต่อเลยปล่อยดูแลยากไหมไม่นะคะ
ร้องดิ อยากฟัง ไม่เอาอย่าเพิ่งส่องหน้า
ได้พี่จะส่องอย่างนี้
ผอมสวยแล้วมี love
พี่แกล้งหนูด้วย
ใครผอมตัวเองไม่รู้ผอมแล้ว love มี love เลยอ่ะ มีคนถามพี่รัฐขอเพลงหน่อย
ต้องมีคนอยู่ในกล้อง ได้เพลงอะไรดีครับ
จริงเป็งใจแปงอะไรอ่ะ
จริงๆไปจังแปลงโป้งๆอะไรเนี่ย
อ่า
นั่นแหละ
ซอมบี้
พอที่โซดาให้ร้องเพลงเขาโซดาจะขอกินแป๊บหนึ่ง
ใช่ จะได้มีเพลงใหม่
อ่ะเริ่มเลย
เร็วๆพี่ลีลาว่ะ
ฮักนิดหน่อยเขาเรียกว่าฮักจริงปิงฮักจริงปิงเขาเรียกว่าฮักจางปางฮักมากหน่อยเขาเรียกว่าฮักแจงแปงฮักเริ่มรุนแรงเขาเรียกว่าฮักโจงโปงจริงปิงจางปางแจงแปงโจงโปง อ่ะ
แค่เนี้ย
ถูกแล้ว
เอาอีก
เนี่ยที่ไปซ้อมมาได้
ทำไมทำผมน่ารัก
อ่า
ยุ่งแล้วอ่ะ
โอ้
พี่นุชน่ารัก
คุณพ่อ
พี่รักบิง บิงจังปังอะไรวะโอ้ย แป๊บนึง
สาม
อยากมีเพื่อนแบบพี่รัฐน่ารักสุดๆไอ้มดแดงใจเป็นแฟนคลับมึงว่ะ
ก็หวาน มีเพลงใหม่ไหม
มี
โอ้ยโอ้โห
เพลงอะไร
ยังไม่ได้คิด
อย่ามาส่องฉันเนี่ย ไอ้ทุกไก่ได้ดีเป็นเพื่อนกัน ยิ่งอ้วนๆอยู่
นี่ครับ
เอา เอาเพลงอะไร
ฮะ
มันคือชื่อเพลงอะไรวะ
ของต่ายเหรอใช่เหรอ
ตาอ้อนอ่ะ
ไม่ใช่
ใช่เหรอจริงปิงจางแปง
ใจ
เพลง
อะไร
อ๋อเอาไม่
มันของรัติการอะไร
ฝนธนสุนทร
เออของผม
เฮ้ยอย่าลงนี่เดี๋ยวจะบอกว่า คนกำลังรัก พี่โซน่ารักนี่ ให้เหรอให้ปอนในกรอบ ส่งมาแบบจริงจังมากเดี๋ยวกูว่ากูจะผอมถ้าเกิดโซดาผอมได้นะด้วย
อันนี้
ส่วนนี้ขายได้เขาบอกว่าอะไร
อันนี้ อันนี้อันนี้เฮ้ยรัดเนยแข็ง
อ้วนมากเลยอุบาทมากเลยต้องเห็นไกลๆอย่ามาเห็นใกล้
อันนู้นสอง
อืม
จะได้ดูผอม
โซดากางเกงซื้อมาจากไหนอ่ะสวยจังอ๋อ
เจ๊เบียร์ไง
โอ้ยกางเกงสวยอะสองเกงอะ
เดี๋ยวพี่รักเดี๋ยวพี่รักซักอีกค่ะเจ๊เบียร์เฮ้ยดูได้
โอ้โห เนื้อเป็นลอนๆเลย
เห็นไหม
เฮ้ยสวยนะ
พูดเล่น
มันพูดว่าอะไรนะ
ฟังมันไม่ได้พูดอะไร
มันพูดว่าอะไร
สวยนะ
เนื้อเป็นลอนๆก็มันออกมาจากรูน่ะ
ไม่ใช่
เป็นลอนๆลอนคู่ตาช้าง
ใส่ว่าทรงสวย
มันออกมาจากรูไม่ใช่ร้านมัน
ไม่ใช่ ลอนมันเนื้อแน่นอ่ะ
ละลัน
ไม่ร้านมึงนึกออกไหมว่าโดนพอนั่งปุ๊บมันก็ปิ้นไงเข้าใจไหม
โอ้โห
พอมันรัด
เออ
ดูนี่มันเป็นคนที่ใส่แบบนี้วันหลังนะมึงวันหลังไม่ต้องชวนกูมาเนี่ยอีห่าไม่มาแล้ว
เฮ้ย ได้แล้วเราจะไปนั่นอีกเมื่อไหร่
ไปไหน
ไปไหน
ไอ้ร้านหมึกย่างอร่อยจริงนะหมึกย่างกุ้ง
ปาริว
ร้อง
อยากกิน
เผาอ่ะ
เพลงใหม่
อยากกินอ่ะ
ยำอ่ะเออพูดได้ไปตรงไหนอยากกิน
ร้านไหนวะ
โอ้ตุ๊กตา
ไอ้ร้านปลาหลิวอะไรอ่ะ
ยำมาโคตรอร่อยเลยอ่ะ
อร่อยมากเลย
ไปเลยไปเลย
บีบีสวยจริงเหรอ
อาทิตย์เปล่า
ดูมันว่าโซดาดิมันบอกว่าอะไรนะปิ้นจะออกมาจากรูอุ้ยอย่า
ไม่ใช่ไม่ได้บอกรู้ออกมาจากไอ้ซอกกางเกงอ่ะ
มึงออกมาจากรู
เราจะรู้
มึงไม่อ้วนอะไรให้มันรู้ไปนะอีเด๋อ
ไม่อ้วนเลยพี่ไม่รู้ซิป่ะ
มึงไม่อ้วนเลยสภาพ
พี่รู้ซิป่ะวะหอเลย
อ้าว อ้าวลืมรูดซิป
มึงนี่ก็เนาะ
นุช
ร้องใหม่อีกรอบกางเกงสวยมาก
ช่วยส่งหน่อยจะกินนมสดให้ดู
อ้น นี่พี่รัฐมีนี่
หน้าพี่
พิมพ์มาก พิมพ์อะพิมพ์
เพราะความหวานขาดไม่ได้
เนี่ย
ดูหน้า
คุ้นๆนะแคปชั่นนี้คุ้นๆนะอย่ามาเรียนนะ
เห็น
สักพักเป็นเบาหวาน
เห็นหน้า
อย่ามาเรียนนะ
อ่ะแล้วจัดแต่เพลง พี่มีเพลงใหม่ๆไหมฟังเพลงเก่าเบื่อแล้วเพลงอะไร
มี
เออเพลงนี้เพลงพี่สลาอยู่ไหนพี่สลาอยู่ที่
ลม
โลตัสอยุธยาค่ะ
ให้ส่องโซดาแป๊บนึงเดี๋ยวขอคิดชื่อเพลงก่อน
อ่ะ นี่มีคิดชื่อเพลงคิดเนื้อ
เอา
มาสองให้
พี่เอา
กางเกงสวยมากเนาะ มึงกล้าช้อนแขนเลยป่ะเฮ้ย
เอาปาวุจิ้นนี่
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยอย่าช้อนแขนได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
แม่งหาเรื่องกันนะบอกเฮ้ย
อ่ะเสื้อเอาถือให้กัน
พูดก่อนระวังแขนเสื้อ
โอ้โหเมื่อย
ไม่ได้ ดูเห็นปิ้นอีก
เอาถือให้ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่จะไม่ทำไมตะมุตะมิกันเนาะเฮ้ย
โซดาเป็นมนุษย์แป้ง
คืออะไร
เออจริงๆเมื่อวานมึงก็จะมามันร้อน
แป้งเต็มตัวเลยนี่ก็นึกว่าไปซื้อผงหอมสีจันทร์มา
แหม
มาทาดีนะ
ขาวจั๊วะ
ไม่ใช่มันร้อนคอมึงก็จะรู้อยู่ว่ากูร้อนเหงื่อออก
เสียดายนะไม่งั้น
ว่าแล้วร้านนี้เพิ่งเปิดด้วยเออใช่
เชอรี่สามโคกทำอะไรอยู่
เขายังมีนี่อยู่เลยเนี่ยมันเหมือนเปิดวันไหนวันสองวันนี้ปะ
สวัสดีครับพี่เดีย
ฮะพี่เดียมาเหรอ
มาเห็นด้วย
โหเห็นได้ไงอ่ะ
พี่รัตนะถ้าใครเป็นเพื่อนพี่รัตนะเด้งเข้ามาพี่รัตสวัสดีทุกคนเลยอ่ะ
แล้วก็น้องกนกวันก็เข้ามาเหมือนกัน
ฮะ
เขาบอกว่าเพิ่งเปิดวันที่12ที่ผ่านมาเอง
โซดาอยู่
เอาเปิดได้2 วันเหรอ3 วัน
โลตัส
เปิดวันที่12ที่ผ่านมา
อ่ะพี่รัตถ่ายรูปสิ
โลตัสอยุธยา
อ้าว
เออเนี่ยถ่ายรูปเนี่ย
ผมใส่ถ่ายรูปหน่อยครับ
นี่เขาอุตส่าห์นี่เห็นไหมถ่ายรูป
พี่รัตถ่าย เอา
มา
พี่รัตพี่โซดามาเปิดร้าน
เหมือนประมาณเป็นเจ้าของร้านเองอ่ะ
มีถังขยะข้างหลังเดี๋ยวแป๊บนึง
เออเอากล้องแม่เลย
พรีเซนเตอร์
แต่ไม่เอาเห็นข้างหน้านะเอาเห็นเนื้อตรงนี้พอ
พรีเซนเตอร์ครับ
เห็นไหมมองไม่เห็น
กลุ่มนี้เป็นดาราทุกคนเลยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทุกคนเลย โอ้ขอบคุณมากครับน้องไอ้มดแดง
นิดนึงลองขาข้างขวา
นี่เหรอ
ขวาขวาขวา
นี่ไงไอ้นุช
จ๋า
ขอบคุณครับน้องมัตซีที่อยากฟังเพลงพี่ แต่พี่จะร้องให้ฟังอีกเพลงนะครับ
ไม่เอาสิจะเห็นทำไมล่ะ
ฮักนิดหน่อยเขาเรียกว่าฮักจริงปิง
ไอ้นุชอย่าช้อนแขน
ฮักจริงๆเขาเรียกว่าฮักจางปางฮักมากหน่อยเขาเรียกว่าฮักแจ้งแป้งฮักเริ่มรุนแรงเขาเรียกว่าฮักโจงโปงจริงปิงจางปางแจ้งแป้งโจงโปง
กูเกลียดพวกมึงมากมึงจะมาถ่ายใกล้กูทำไม
มันโยนลูกโป่งทิ้งเลย
ไม่ดี พอได้แล้วรัดนิสัยไทยดีๆเดี๋ยวตก
จ๋าจ๋าได้ค่ะ
เอาได้ได้ได้
ไปค่ะ
เอาเจ๊ถ่ายรูปนี่จัดไปหนึ่งเพลง จริงปิงจัง
เริ่มอยากกินตะปุย
เออไป
อยากเจอพี่โซดาที่สุด
มาเลยต้องมาพี่ยุทธยา
เจอก็ไม่ค่อยกล้าจะทักเลยค่ะ
ทักเลย
ทักได้
ส่วนมากคนทุกคนเกรงใจกันทุกคนนะเหมือนแฟนคลับล่าสุดน่ะ
ใคร
ซุ่มอยู่ตรงข้างนั้นเราจะกลับก็มาบอกนะ
ใครวะ
ใคร
ที่เราร้านบางแสนเนี่ย
ส่งรูปมาให้ด้วยเนี่ย
อ๋อเออไปนั่งเขาแอบถ่ายเหรอ
ส่งรูปมาให้ มาขอถ่ายรูปไง
ไปนั่งร้านเดียวกัน
น่ารักมากเลย
ขอบคุณครับน้องมัสซีอยากฟังเพลงอะไรขอมาเลยพี่ยองให้หนูฟัง
แก๊งวัยรุ่นไปเจอที่ร้าน
แก๊งวัยรุ่น
อันนี้เป็นวัยรุ่นเลยเนี่ยเป็นวัยรุ่นทั้งกลุ่มเลยบอกว่า เราไปเจอที่ร้านที่เราไปตอนร้าน
แล้วแฟนมาด้วยนะ
เราไปเจอร้านสุดท้ายเพราะร้านกะละแมปิด
สุดท้าย แล้วเขาก็บอกว่าเขา
กะละแม
แต่เขาไม่รู้มานานหรือยังเขาเห็นมึงร้องเพลงแน่ๆเลยรัฐ
ใช่ถึงว่านั่งหาทั้งโต๊ะเลย
แล้วเขาก็บอกว่าแต่เขาชมเขาก็บอกว่าน่ารักอะไรเงี้ย
กลัวเขาจะว่าเราติงตอง
เขาไม่ว่าหรอกเขาก็ว่าน่ารักดีเขาก็บอกว่า
เราจะไปยังเดี๋ยวร้านตะทุย
ก็เนี่ยจะไปแล้วเนี่ยนี่เนี่ยคนเนี้ยเขาบอกว่าโซดาเหมือนตุ๊กตา
เนี่ยน่ารักปะ
ได้แต่บางทีหน้าดิ
แต่ดูแล้วเขาบุคลิกสวยหล่อทุกคนเลยนะแฟนคลับเราอ่ะมา
ใคร เรา
เอ้ยแฟนคลับ
กล้าอะ
แล้วบินเราอีกใบหนึ่งอ่ะ
โซดา
ตะกี้โซดาไปแปะตรงนั้นปะ
อ่ะ แปะแปะแล้วไปไหนอีกอ่ะ
นี่ไงวันนี้เห็นไหม ทุกคนชมว่าเหมือนตุ๊กตา
อืม
ตุ๊กตาผี ร้านพอได้แล้วมึงจะมาช้อนเอามานี่มานี่ปวดหัวจังเลยมึงเอาไปช้อนตัวเองทำไมนักหนาวะเดี๋ยวจะไปกินร้านตาทุยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวถ่ายอีกที่ร้านตาทุย
อืม
เดี๋ยวไปกินร้านตาทุยแล้วถ่ายดูใหม่บายบายจุ๊บจุ๊บ
หิวแล้ว